ในเซิร์ฟ map ผีใน map ของชื่อว่า Family House นะนะ แล้วก็อยู่ในระดับของ Medium เพราะ Hard มัน เอ๊ะปรับได้แต่ว่า
เอา hard เอา
เอ๊ะเอา Medium พอละระดับแล้ว
เอา hard เอา hard ตัว
<laughs> เอา Hard แม่งไม่ได้เล่นกันพอดี โอเค เริ่มสามสองหนึ่งกดแม่ง โอเค
ลองกด
อ่ะ อ๋อ
ยังไม่ได้เละ
ลืมกด ready โทษที
ยังไม่ได้เละ
ตื่นเต้น <laughs> มา ตอนแรกเลยจะจะชวนหลายคนมาอัดคลิปด้วยกันแต่ไม่มีใครว่างเลยวันนี้ วันนี้ก็เป็นที่เขาบอกนะ เป็นวันที่ไม่มีใครว่าง
อืมตื่นมาแล้วทำงานนะ
ใช่ปกติตื่นมาได้เล่นเกมก่อนเนี่ย <laughs> ตื่นมาแล้วทำงานก่อน
ไม่ปกติ ไม่คือตื่นมาแล้วว่าคือต้องกินข้าวก่อนจะระดับแรกคือทำกับข้าวแล้วซื้อของใช่ปะแต่นี่คือตื่นมาแล้วตื่นสายก็ดีอะ
อือฮึ ใช่ ใช่
โดนโดนทำงานนะ
โอ้ เศร้า เรียกว่าเศร้าเลย
ทำงานจานสั่ง ไปฉายเอาไปเอาไปสามอันแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวไป อืมก็ดีเหมือนกัน <laughs> ไฟฉายแล้วว่ากันเพื่อนไปแต่ถือสามกระบอก
ไป
<laughs> เกิน โอเค กดไม้กางเขน ไอ้คอสลุงว่าเราคงไม่ตายแน่วันนี้เว้ยเพราะเรามีไม้กางเขนไว้ถ่ายในเกมนี้แม่งคุณภาพไม่ดีเลยก็นะเหมือนไม่มีเหมือนไม่มีอ่ะ
อืม
โอเคเอานี้ไปแล้วกัน
เออลุงจะถือไอ้นี่ไว้ที่เทมเพเจอร์ปะ เพราะว่าผมจะส่องไฟฉายให้
ไม่เจอ
เพราะว่าไฟฉายผมยังไง
อยากเดินเลยไหมล่ะ
ไม่ต้องเดินเดินด้วยกันแหละเพราะว่าผมจะส่องให้
อ๋อ โอเค นะเดี๋ยวเปิดไฟด้วย
ส่องให้ส่องให้ส่องให้
อ่า
เดี๋ยวนะ
แก้วลุงว่าแม่งเดี๋ยวสักพักแก้วแม่งร่วงแน่เลยลุงว่า
สิบแปดตรงนี้สิบแปดสิบเก้านี้เดี๋ยวเราเปิดให้
ว่าปะ ไม่เสียงฝีเท้านะ เปิดเสียงกลับไปต้องเปิดเสียงนิดนึงด้วย โอเคเดี๋ยวมันไม่เร้าใจไง
เปิดเสียงเหรอ
ใช่
อุ้ยกระจกแตกกันนะ
ไอ้เขาเดี๋ยวลง
กระจกแตกกระจกแตกกระจกแตก
อ่ะมาเริ่มละ ลงไปลองบนไหม หรือว่าจะไปเปิดเยอะนะ ห้องกีตาร์ห้องนี้ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเข้าเลยวะเนี่ย
อืม
ปิดดีกว่า ปิดก่อนดีกว่า
ใครมันเรียนหนังสือตอนนี้วะเนี่ยหนังสือคณิตศาสตร์เนี่ย
ตรงนี้ยี่สิบเอ็ด หก โอ้โห
จะขายยาเหรอ
ไหนดูดิคณิตศาสตร์อ่ะ
แมปอะ
มันชื่อว่าอะไรแมป
แมปอะ แมปแมป มันคือมันคือเลขอย่างหนึ่งนี่คือยายาเนี่ย
เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยใช่
ยาไออะ
ยาไอ วิชายาไออ่ะ อืม
มาดูไหม
เฮ้ยแต่ว่าเสียงนี้เมื่อกี้นี้เพิ่งมันบิวขนาดนี้เลยวะ
เออไม่โทรศัพท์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 
เฮ้ยห้องเสียงโทรศัพท์ เฮ้ยเป็นข้างในมืดจังวะ น่าจะมีอะไร
ทำไมเมื่อแต่ผมส่อง ส่องได้อยู่เนี่ย ยีเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยอะไรนะ
ยีเอฟหนึ่งตรงนี้ เอฟ หนึ่งไม่มีอะไร
ยี่สิบ
ยีแค่หนึ่งไม่มียังไม่มี
สบายนะมีสตอร์แฟลชไลท์
เออสบายเว้ย
ได้เสียงฝีเท้ารัวๆเลย ชั้นบนไม่มีแน่ลงมา
มันเดินตามหาเราปะ เนี่ยแค่ขอแค่คุยคนในนั้นแล้วสื่อส่องไฟแฟลชอะไรไว้ด้านหลังก็เห็นแล้วเว้ยว่าเห็นหมดเลยป่ะลุง
เฮ้ย ใช่ เห็นหมดเลยไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ไฟดับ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 นั่งด้านล่างด้านล่าง
อ่ะไฟดับอีก เอาไปไปหาฟิวกันเถอะ ตอนนี้ลุงหานี่ด้วยไปใส่แว่นตากูเกิลเผื่อได้เจอเนี่ย
ไปไป เหรอ
fingerprint ghost orb ตรงเนี้ย เผื่อไว้แค่เผื่อไว้นะ
ผม ผมเหมือนอะไรวะเหมือน
มันจะเจอกว่าจะไม่รู้เลยแต่ว่า
เหมือนไอ้ช่างภาพเลยไม่รู้ไม่รู้ว่าช่างกล้องถ่ายรูปมาตามหลังกันเนี่ย
ตัดกล้องมาเอ๊ะเช็คห้องน้ำเลยเอ้ยนี่ทางเดี๋ยวได้กลับไปก่อน
อะไรอะไร
อ่าฮะ
ทางนี้เหรอ
มีห้องอะไรตรงนี้เท่าไหร่
เอาอี เอฟไหมดู อี เอฟ ไหม ไม่มี อี เอฟ เดี๋ยวไม่มี
เออก็ดีนะเช็คก่อนเช็คก่อน
อี เอฟ ไม่มี อี เอฟ ไม่มี
ถ้าเราบอกรู้ด้วยแล้วกันนะ ห้องตรงนี้เออฟิวนี่เอ๊ะแปลกว่ะวันนี้ฟิวข้างบนเว้ย อ่ะ โอเคนะ
โอเค อี เอฟ ไม่มีอ่ะคือผมต้องคอยนี่ไง
เปิดไฟได้ไหม
คอยปิดเปิดด้วยไงเออ
อ่ะ อ่าโอเคเปิดได้ละ เอ๊ะเปิดไว้ก่อนตรงนี้
แล้วก็ ไม่มีตะบูมันเนี้ยว่ะ
อย่างนั้นก็จะได้ไม่ลำบาก
เอา อี เอฟ ไปปะเอา
ไม่พูดเลย
อีเอฟ ไปปะ โยนให้โยนให้
เออก็ดีนะ
มาโยนให้ตัวละ
มามา
ในเดินละอยู่ในเห็นปะพื้นปะเห็นพื้นปะพื้นปะ
ไปนะ เสียง เอาเห็นดีไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาเอ่อเดี๋ยวได้ไปนะขอไปตั้งข้างล่างดีกว่ารอแม่งของข้างล่างนิดนึงโอ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย
อุ้ยเฮียมาแล้วมา ใครทุบแล้ววะ
ตัวนี้ บนเปล่าวะ
มามันไม่มาเหรอ
ไม่แน่ใจนะ
อะไรวะ
อุ้ยสะดุ้งแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องโอ้ยเดี๋ยว
เอ้ยไปนะลุงลืมเอา
ทุบอะไรบางอย่างแล้ว
บักเลย
ลืมมาลืมอะไร
ใช่ เอ้ยขอลงไปเอานี่ก่อนลุงไปยังไม่ได้เอานี่เลย
บักบักบัก
อี เอ็ม เอฟ กับเอ่ออะไรวะ
อืม
ไอ้เครื่องเทอร์โมมิเตอร์
ปิดแทมไปเจออะไรวะ
ใช่ใช่ไปนะขอกด อ่ะกดของไม่ได้บักอีกแล้ว
กด F ดิ F กับ G
กดไม่ได้ กดไม่ได้เลย
ไม่ได้เหรอ
เกมบักว่ะ อัดใหม่ดีไหมเนี่ย
อัดใหม่อ่ะ
เออไปอัด
Five minutes later.
อุ้ยนั่นน่ะนะ
ไอ้ไก่
นั่นน่ะ
เอ้ยคอสผีโพนั่นไงเจอผีข้างๆเจอโกสแล้วเว้ยลุงเจอผีใช่
ไหน นี่เหรอ เจอผีเหรองั้นลงแอบแล้วกัน
มันเป็นผีโอ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย
ผมแอบก่อนแล้วกันนะผมแอบก่อนแล้วกัน
ไม่เอาตัวรอดก่อนเพื่อนเลย
แอบก่อนนี่
ไอ้นี่
อยู่ไหนอะ
ลุงเดินมาห้องน้ำตรงข้ามนะ
ผีโผล่ผีโผล่สปิริตปะ
ลุงเจอแม่งทุกอย่างเลย น้ำดำก็เจอไอ้เหี้ย
นั่นนะผมก็เจอ สุดๆเลยวะ
ทำไมไอ้คนไม่เจอว่าลุงเจอแม่งคนเดียวหมดเลย ไอ้ตะกี้นี่ลุงนึกว่าหุ่นตะกี้เนี่ยแบบมันเรียกว่าไงเดียแบบนึกว่าตาฝาดไว้ตะกี้เห็นผีตะกี้เนี่ย
เหรอหุ่นเหรอ เหรอ
เจอผี
ผมเป็นผมผมเป็นตากล้องผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นผมแค่เป็นตากล้องเฉยที่มาถ่ายทำวันนี้สารคดี
สารคดีเหี้ยอะไรที่บ้านผี ใครว่าแบบว่ามาถ่ายมาถ่ายแบบบ้านผีแล้วมาสารคดี ก็ได้สดีเชิงอะไรวะเชิงผีหลอกอะ ปิดปิดไฟไปเอ้ย
ปิดแล้วเปิดไฟทำไมเปลือง
ปิดไฟไปลงล่าง
เฟืองเฟืองไฟไปเลย
ปิด ลุงเนี่ยลุงปิดไฟแล้วตะกี้นี่โอเคข้างบนไม่มี ข้างล่างก็ไม่มี
เอ้ยข้างบนมีไหมเหรอ
เอ้ยแต่ยังเหลือห้องน้ำใช่ไหมห้องน้ำ
ข้างบนมีไหมเหรอ
ข้างบนแค่เจอเฉยๆเว้ยแต่ไม่ใช่ผีอะ
เหรอ
โอเคเช็คนี่เลย
เจอเจอเพื่อนจะไปเจอไหม
ไอ้เจอกระดูกเว้ยไอ้คอสไปคาบมา
อ่าเก็บละ โอเคเรา
ไปคาบมา
เรา เราเอามันต้องเป็นอะไรดีอะ เหมือนเรากำลังเดินจุกผีไม่รู้ว่า
เฮ้ยเจอตัวนี้แล้ว
อ้าวไฟดับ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 
โอ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย โอเค มาห้องนี้ทีไรไฟดับทีเลย
ผี
มันเป็นที่อะไรสักทีนึง
มันมันล็อกไว้ปะ
เออว่ะ โคตรเหี้ยเลยมีตากล้องลงไปดิ
ผมจะดูทาง จะไปด้านล่างปะ
เนี่ย
ทำไมเราต้องไปด้านล่างอะในเมื่อไปด้านล่างอะไรไม่ตายพอดีอะ
เขาก็ไม่เจอผีเลย เอ้ยหกองศาเว้ย
องศาลงเยอะเลยปะ
ห้าองศาแปดองศา หรือว่าอยู่ในห้องนี้เว้ยนี่นี่
นี่ปะ
นี่ห้องนี้เลย
ฟรีจิ้งปะ
นี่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 สามองศา
เดี๋ยวขอเป็นไม่มีไม่มีอีเอฟ
ห้าองศาสี่องศา
ไม่มีเอฟไหนลุงลุงถือลุงถือ
องศา
อี เอฟ ดิใช่ปะ
ไม่มีด้วยอ่ะไม่มีไอ้ Ghost Orb ด้วยเชียแล้วผีตกใจหมดเลย
อืม
อืม
มันมี crucifix ไหมเหรอ
ไปตัวแล้วผี ตอบยูเรียแม่งเลยตัวเดียวมันมีแล้ว
อยู่เดียว ตัวเดิมปะ
ใช่
ไม่มีอะไรเขียนเนาะไม่มีอะไรเขียน
งั้นเดี๋ยวไปทิ้งของหน้าบ้านดีกว่าว่างอ่ะผีว่างอ่ะ
อี เอฟ สอง
แล้วก็เดี๋ยวไปเอาเพิ่มอีก
เออเหมือนผีดูจาก
ผีชอบปิดประตูผมนี่ขี้เกียจปิดประตูมากเลย
ผีประตู
นี่เราเหมือนในรายการจริงจังนิดนึงไงเอ้ยเดี๋ยวลุงว่าเอาไฟฉาย
อะไรแค่อะไรวะ
เดี๋ยวลุงเอาเทียนนี่ไปเรียกผี แล้วก็ไอ้คอสตอนอะไรบ้างวะเนี่ย
ไม่รู้ส่องไปเฉยด้านหลังนะ
เอ้ยไอ้คอสไอ้คอสไอ้คอสคุยกับผีแล้วกันนะหน้าที่ไอ้คอสนะ
เดี๋ยวนะคุยยังไงวะ ยังไม่รู้เรื่องตึงๆเลยคือ
ก็กด พิมพ์ก็พิมพ์อลิซาเบธคลาร์กบอกว่า where are you show yourself อะไรพวกเนี้ยเหมือนในนั่นเลยเว้ย
ผมผมพิมพ์ไม่ได้ผมพิมพ์ไม่ได้เว้ยเข้าใจปะ
อ่าไม่พิมพ์ไม่ได้ปะ
พิมพ์ไม่ได้
เนี่ยกดนี่ไงเว้ยกดเครื่องหมายทับอะ
ดังนั้นแล้วทิ้งทิ้งแม่ง
ที่ตัวเลขอะเครื่องหมายทับอะที่ตัวเลขอะใช่ใช่
เครื่องหมายทับ
ที่ตรงตัวเลขอะที่มันข้าง number อะล็อก number อะ เอ๊ะไม่ใช่ number เลยล็อก Num Lock อะไรสักอย่างนะ
เออลุงผมเล่นโน้ตบุ๊กเลย มันโน้ตบุ๊กเลยลุง
อะไรเดี๋ยวต้องพูดก่อน
โน้ตบุ๊กมันมันกดไม่ได้เลยเว้ยกดไม่ได้ทิ้งแม่งเลยค่ะ
เบร อ่ะครับ งั้นเดี๋ยวลุงงั้นถือไว้เดี๋ยวลุงจัดการเอง
อืม
เฮียนี่ลุงทำทุกอย่างนี่ตังลุงขอเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
ผมโยนทิ้งแล้วกันนะ
เอาก็ถือไว้ดิ
เออแล้วกัน อีกทำไมผมใช้ไม่ได้อะ
ไม่เดี๋ยวก็ค่อยดอกให้ลุงไงตอนนี้ลุงถือเทียนถือไฟแช็กเนี่ย
อ่า
ให้ก็ถือไอ้กล้องเอ่อนี่ด้วยเนี่ย
ไฟเช็ค เทียน อืม
ไฟเช็คแล้วเฮ้ย เพลงนี่มาเลยเว้ย โอเคไปไปไป
มาเลยไปไปไป
เออ ไอ้คอร์สที่เดินห่างลงบนส้องไมล์
วันนี
ไอ้คอร์สเดินห่างลงแม่งโคตรโคตรห่างเลย โอเคแล้วก็เออเราต้อง
อีกอะเอามาอีกอะ
วางเทียนแล้วก็ กดไฟเช็ค กดทิ้ง ค่อยไปเช็คสมุดดิ เอ๊ะ
อืม อี เอฟโอ อี เอฟสองเหรอ
อืม
เออมันไม่มีนะลุง
ก็อย่างสามเหมือนเดิม ไปนะอืมขอเก็บนี่ก่อนแล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้ ได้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  กลางห้องนี่แหละ อ่าแล้วก็ไงต่อวะเนี่ย
แล้วก็ทำการเรียกผี
แล้วก็เดี๋ยวนะ สุกไม่ค่อยดีตั้งนี้ดีกว่า หงจุ้ยไง
อืมผมช่วยอยู่
<laughs> หงจุ้ย <laughs> หงจุ้ยก็มา อีกไปหนึ่งรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจถือว่าดี
ไป fingerprint fingerprint เลย
กว่า
fingerprint ไปตัวตรงนี้ เป็นไม่หลาปะ
เนี่ยวางไว้เออนั่นแหละผีโดนดุงแล้ววู้
ดูดูตรงนี้ fingerprint บ้านนี่เห็นปะ
ผีโง่
ไอ้ตรงตรงนี้
อ่าใช่ fingerprint
fingerprint
มันหัน fingerprint ไปไอ้กางเขนหายแล้ว
โอ้เห็นแล้ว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 มันอยู่ด้วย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 
มันเหยียบ นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วกลับกลับไอ้สัตว์กลับกลับ
ครับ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 
<laughs> ไม่ต้องคุยกับแม่งแล้ว กลับไอ้สัตว์กลับ
<laughs>
โอเคไปไปไปวิตะกี้นี่ลืมว่าแม่งต้องหานี่เพิ่มเว้ยเขาเรียกว่านะไอ้ไม้กางเขนต้องหาเพิ่มเว้ย
เขาเขา อืม
นะจะกด
เหมือนผมเหมือนผม
กด ghost report กัน
เห็น ผมเห็นคนไอตาแดงมาเลยเว้ยเหมือนเขาเป็นโรคตาแดงมากกว่านะเขาไม่ได้เป็นผีนะ
ใช่
เขาแค่เขาเป็นโรคตาแดงแล้วก็เขาทาแป้งหนาเกินไปเว้ย
เดี๋ยวนะ fingerprint ใช่ไหม My God fingerprint โอเค เอาสายที่สองคืออะไรวะ ลืมแล้วไม่มีสายที่สอง
อีเมฟปะ
มันเขียนไหม
อีเมฟหรือฟอย
แล้วก็ spirit box อะ
แล้วมี freezing ปะ
ไม่มี orb freezing ไม่มี
Banshee ปะ Banshee ผมเจอผมเจอ Banshee ผมว่าเป็น Banshee
ติดลบแค่สามเองเอ้ยไม่ติดลบดิ Banshee อะ spirit box มันตอบไหมวะไม่ตอบ Banshee spirit poltergeist poltergeist นี่ตัดไปเลย ไม่ Banshee ก็ spirit อะ spirit นี่ ว่า Banshee
อื
Banshee ไหม
ม
<laughs> เพราะเราเป็นนักล่าผีที่โคตรโหดเลย ได้แค่ถ่ายเดียวก็กลับแล้ว <laughs> อุ้ยสมองลงเหลือสี่สิบเอ็ดชิบหายได้ไง
ไอ้เหี้ยนกวันนี้
สามสิบเจ็ดสมอง จะไปเลยไหมเนี่ยหรือว่าไปหาหลัก
มองมองสี่สิบ จะหาหาเพิ่มอีกเหรอเราเราจะตายหาแล้วเราไม่มีอีเวนต์เลยนะ
<laughs>
เอฟยังไม่ได้เลยนะ
อี เอ็ม เอฟ แค่สองเองอ่ะมันไม่ใช่ห้า
เออ
อืมอะไรกันดีวะจะไปเลยไหม
ไปเลยปะเดาเดาก่อนปะ แล้วเราเล่น
โอเคไปเลย
map อื่นแล้ว map แบบที่นี่แม่งแก้วะ
<laughs> มันเก๋บัก โอเคทุกคนตัด สิบสามนาทีแล้ว โอเค
อ้าว poltergeist
เดี๋ยวนี้ทุกคน
ไอ้ ไอ้เหี้ย
What the fuck poltergeist ได้ไงวะ poltergeist ออกมาอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว
ไม่ใช่เลยเว้ย
ไม่จริง <laughs>